เหลือเหลืออยากให้ยืนข้างล่าง
เราต้องขออนุญาตลงมาค่ะ
น่าจะดีกว่า สวัสดีครับ
คนถามยังไม่มีที่ยืนเลยครับผม โอ้
ไม่ใครอ่ะ
ย
ไม่ไม่อ่ะ
ไปครับพี่ครับมาพี่ครับวันนี้มาร่วมงานครับมา
ครับ ครับผมวันนี้มาร่วมงาน BIGCAMERA BIGPRODAYS ครับผมก็เป็นมหกรรมเกี่ยวกับกล้องนะครับผมก็สำหรับเอาใจสาย content creator ทุกๆคนแล้วกันครับผมใครที่สนใจก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับโปรดีจริงโปรดีจริงที่นี่ว่าแบบมีลดถึงแบบ เจ็ดสิบก็มี แต่ได้ยินมานะ
เราชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนะ
ปกติผมถ่ายวิวมากกว่าครับผมไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าตัวเองมากเลย ส่วนใหญ่จะแบบเวลาไปสถานที่สวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ เช่นแบบถ่ายท้องฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระเบียงคอนโดอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะถ่ายท้องฟ้าเก็บไว้เวลาตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ
ครับส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นวิวหรือไม่ก็แมวเนาะ
ใช่อยู่กับแมวครับสามอย่าง ใช่ใช่ใช่
งานเราได้นั่งดูงานบ้างหรือยังได้ดู
เอ่อ
สนใจอะไร
ตอนนี้ยังครับผม
เออมีมีที่แบบมีเลงอยากได้
เพราะว่ามามาถึงก็ขึ้นไปอีเวนต์เลย แล้วก็มาเลิกอีเวนต์เลยหลังจากนี้ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะแวะแวะไปเยี่ยมเยียนหน่อยครับ
อ่ะค่ะนอกจากใช้มือถือถ่ายอยากเคยที่อยากจะลองใช้กล้องกล้องอะไรไหม
เฮ้ยผมเคยนะผมเคยถ่ายเป็น vlog เก็บเอาไว้เฉยๆแต่ว่า นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะยากๆสำหรับผมนิดนึงมือใหม่มือใหม่ แต่กล้องกล้องใหญ่ผมก็เคย
แต่ก่อนหน้านี้เราก็จะมีเออมีคอนเทนต์ให้แฟนๆได้เห็นตลอด
ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้องใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตอนเรียนมหาลัยแล้วกันก็ก็เรียนเกี่ยวกับถ่ายภาพอะไรพวกนี้มาด้วยนี่แหละครับก็มีได้ได้ลองได้ใช้บ้าง
ตั้งแต่จบมาได้กลับไปจับบ้างไหมหรือคืนครูไปหมดแล้ว
ไปอยู่หน้ากล้องแทนดีครับ
อ่า
<laughs> พอตั้งแต่จบมาก็ไม่ไม่ได้อยู่หลังกล้องเลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่หน้ากล้องแทนมากกว่าก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ได้จับมากเท่าไหร่
ก็ฝากแฟนๆเออฝากงานหน่อย
โอเคได้ครับผมก็สำหรับงาน BIGCAMERA BIGPRODAYS นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งกันยายนก็ผมก็สามารถแวะกันมาได้นะครับผมสาย content creator ต่างๆ สามารถแวะมาดูได้เพราะว่ามีกล้องครบจริงๆ มีทุกรูปแบบแล้วทั้ง GoPro ก็มีโดรนยังมีเลยครับผมก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับผมเอาใจสายคอนเทนต์ครับ
ล่าสุดของเรามาครับพี่เอที่เราไปงานที่
อ่า อู่ฮั่นอู่ฮั่น
เออเป็นไงบ้าง
ดีดีใจมากครับผมเพราะว่า เรา ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับชาวจีนด้วยละกันครับผมก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักมากๆทุกคนเลย
นี่เราไปเมืองนี้ครั้งแรก
อู่ฮั่นครั้งแรกครับ ร้อน แต่ว่าบ้านเมืองเขาสวยจริงนะครับแบบเหมือนเหมือนอย่างอย่างรูปที่ผมลงล่าสุดของกูชี่ก็จะถ่ายกับเหมือนเป็นกำแพงเมืองกำแพงบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าถ่ายออกมา feel แบบอยู่มิลานเลยอะไรอย่างเงี้ยบ้านบ้านช่องเขาแบบดีมาก
พักอยู่กับ แบบว่าอยู่กับที่หลายปีได้ไปหลายๆที่
ก็ ใช่ครับผมก็ตั้งแต่เริ่มทำงานกับกุชชี่ก็น่าจะเข้าปีที่สี่แล้ว ก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปเปิดประสบการณ์ต่างๆหลายๆที่แล้วกันกับกุชชี่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็ขอบคุณกุชชี่มากๆด้วย
ก็ยังมียังมีเตรียมไปบ้างหรือเปล่าเพราะแบบมันจะต้องมีแฟชั่นแฟชั่นปีก็ยังมีอยู่
ก็มีนะ ก็มีก็มีก็มีครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันว่าจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนหรืออะไรยังไงแต่มีแน่นอนครับ
เรา comeback
ช่วงช่วงนี้ได้อยู่ได้อยู่บ่อยขึ้นแล้วกันเพราะว่า เอ่อช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีบินไปประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีบินไปต้นเดือนหน้าอีก ก็ก็นั่นแหละแต่ว่าก็ได้อยู่อยู่บ้านเยอะหน่อยได้เจอลูกๆเยอะหน่อยครับผม
อย่างล่าสุดแบบแมวแมวของเรามันยังไงอะ
อะไรนะครับ
กล้ามโตแมวกล้ามโตนี่มันแบบเออลูกเรา
ทุกคนชอบเข้าใจผิดว่าที่อาซาแต่งตัวกองเต้แต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นผมจับแต่งแต่จริงคือคุณแม่จับแต่งนะครับ ใช่ผมก็แบบเออตลกดีแบบเปิดไปเห็นแบบเออแม่เอากล้ามไปใส่ให้อาสาให้กองเต้แล้วแบบโพสของน้องๆทั้งสองก็คือแบบเข้าเข้ากับกล้ามมากๆน่ารักครับผม
เราแล้วปกติคืออัดโฟกัสเพลงด้วยความที่บินบ่อยมากแล้วน้องแมวก็ติด
ใช่ครับ
ยังติดเราอยู่ไหม
ก็ติดนะครับติดติดติดแบบผมไปดูพฤติกรรมแบบเราแมวบอกรักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าเออน้องๆก็มีมีทุกอย่างครบครับผม
คือเราก็กลัวเหมือนกันอะเนาะว่าเขาจะไม่รักเราซะแล้วอย่างเงี้ย
ใช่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  ใช่ใช่แต่แต่ไปแบบ recheck ข้อมูลเอ้ยก็น้องเขาก็ทำแบบนี้กับเรานี่หว่าอะไรเงี้ยแสดงว่าน่าจะยังรักเราเราเราอยู่แหละอะไรเงี้ย
เออเออ
เช่นแบบเวลามองหน้าเขาแล้วถ้าเกิดกระพริบตาแล้วเขากระพริบตาตอบ แปลว่าเขาบอกรักเราอยู่
อ่าไม่ได้คิดเองเนาะเรามีเรามีหลักฐานยืนยันมีนักเรียนเนาะโอเค
อ่าหรือว่าแบบ มีมีมี มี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 ครับผมหรือว่าแบบเดินเดินมาแล้วก็แบบมาทิ้งตัวกลางเกาะ อ้าพุงให้ให้เกาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมน่ารัก
ไม่ใช่แค่แบบแมวเป็นแฟนคนไทยแฟนชาวไทยที่โอกาสที่เราทำงานที่ไทยมีโอกาส
มีครับก็
ไม่เคยได้เจอกันไหม
ก็มีเรื่อยๆแหละครับผมก็อย่างวันนี้ก็งานที่ไทยนะ
ใช่ใช่ไปเข้าแมส
ใช่ใช่หลังจากนี้ก็อาจจะมีงานที่ไทยเรื่อยๆแหละก็รอติดตามว่าจะเป็นงานอะไรครับผมแต่มีเรื่อยๆแน่นอนครับ
อัปเดตมาหน่อยงานเพลงค่ะวันนี้มีร้องเพลง
อืม
เราจะมีเพลงใหม่เมื่อไหร่
มี
อัปเดตเรามีให้อัปเดต
มีแน่นอนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้จะเดือนไหนเหมือนกันแต่คิดว่าในปีนี้แหละพยายามจะจะปล่อยปล่อยให้ทันในปีในปีนี้ครับผมก็ฝากเราติดตามด้วย
เดี๋ยวก่อนบอกว่าน่าจะมี featuring กับแบบสักหนึ่งอ่ะสักหนึ่ง
อ่ะมี มีก็ได้ มีก็ได้
ก็ได้ก็ได้คือก็ได้คือ
ไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีกแล้ว อยากให้เซอร์ไพรส์กันละกันครับ
แต่ว่าแบบแฟนๆน่าจะว้าวเนาะ
คนอื่นว้าวไหมไม่รู้แต่ผมว้าว
ว้าวอ่าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ว้าวแน่
ผมว้าวแน่ เอาตามความชอบตัวเอง
งานแสดงอะไรของเรามีถ่ายเอาไว้ด้วยเนาะ
อ่า
มีภาพยนตร์มีอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับผมมีภาพยนตร์เรื่องวันทองครับผมก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้อยู่เอ่อช่วงตัดต่อแล้วกัน ก็คิดว่าประมาณต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกัน ครับ ละครมี
ความลับเยอะอะคนเนี้ยเออ
ละครมี ส่วนใหญ่มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เอออย่าเพิ่งบอกนะอะไรอย่างเงี้ยผมจะจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ก็มีละครครับ
เออ ก็น่าจะเป็นปีหน้าเหมือนกันเนาะ
อืมน่าจะ on air น่าจะปีหน้าชัวร์ๆเพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จก็ยังไม่ได้ถ่ายเสร็จทันปีนี้ด้วยหรือเปล่า น่าจะใกล้แล้วครับผม
งานประจำปีของเราในช่วงสิ้นปีที่มีทุกปี ปีนี้จะมีไหมครับ
ไม่รู้ดูก่อน
ไม่บอกไม่บอก
<laughs> อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองขออนุญาตไปปรึกษากับทีมก่อนแล้วกัน ว่าจะยังไงดีครับผม
เพราะจริงๆทุกปีของเราก็ทำมาทุกอย่างเลย
ใช่
คอนเสิร์ตเตะบอล
ใช่แฟนๆเบื่อแล้ว
แล้วไหม
แฟนๆเบื่อแล้วแล้ว
ดำน้ำให้ดู
ว่ายน้ำ
เออลองไหม
เดี๋ยวไปจัดที่แบบสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เลยเหรอ
ติดสระติดสระ
เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็อาจจะมีนะอาจจะมีให้มัน
คิดว่าคิดว่าแต่ว่าถ้าถ้าไม่ติดอะไร
อาจจะมันเตรียมตัวไว้เนาะใกล้วันเกิดใกล้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็เริ่มเตรียมตัวได้แล้วเตรียมข้อเข่าเตรียมอะไรพร้อม
เลยเหรอแล้ว อ๋อมันต้องใช้กำลังกับมัน
พาไปวิ่ง
ใช่
พาแฟนๆไปลงมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
ถามแฟนๆว่าไหวไหม
ครับ
โอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวว่ากันหน่อยแล้วกัน
ฝากอะไรนะครับ
ขอบคุณแฟนๆที่แบบติดตามเราขอบคุณที่เราเออ
อ๋อฝากถึงแฟนๆ โอเคก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support กันดีมากๆเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะ มีอะไรออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆเลยครับผมก็ฝาก support ผลงานต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาถามแค่คำเดียว
ขออนุญาต อยู่นี่เลย
เอาไปก็ไม่ต้องอ่านครับเออ โอเคนะ ไปตรงกลาง
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ต้องมา
ครับ
ต้องสุด
ครับ
ข้าวดีอะไร
เป็นคนเท่ๆคูลๆเนาะ เป็นคนเท่ๆคูลๆน่ารัก
เท่ ท่าเท่
ทำไปตายทาหากิน
ได้ครับ ครับ